สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้จะพามา เหลาบ่วงดักหนูครับผม กับ ไผ่พาไปแล้วครับ ตามฤดูกาลครับช่วงนี้เกี่ยวข้าวแล้ว ต้องเล่นบ่วงแล้วครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปใส่เองหรอกครับ เพื่อนเขาจ้างทำจ้างเรา เป็นบ่วงลวดนะครับ ครับไม้ไผ่ นี้กะว่าจะ ไว้เหลาตอกด้วย ยาวดีครับ สี่สิบห้าสิบเซนได้ ไว้เหลาตอกสัน ปืนยิงป่าก็ยังไม่เสร็จ คืองานเร่งงานด่วนก่อนครับ เพื่อนจ้างทำ เราให้เพื่อนก่อน ไปครับ เหลากันเลย ครับ นี่ เหลาเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ ยาวๆหน่อยครับ เวลาใส่ที่ รกๆหญ้าสูงๆ จะไม่หายนะครับ ก่อนเอาแค่ ศอกเดียวไปดัก มันหายครับ ที่ก็หลงลืมมั่งอะไรมั่ง ไปลนไฟครับทีนี้ นะครับ ปวดเลย ครับลนแล้วก็จะออกดำๆนะครับ ครับ ลนทำไมถึงต้องลน ลนกันมอดกันอะไรแบบนี้ครับ มันเหม็นมันครับ ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยเจาะนะครับ ทนครับ เก็บไปดีๆใช้ได้หลายปี ครับ ออกดำๆ นะ เดี๋ยวมามัดเลยครับ ครับ พอดีว่าลวดหมดนะครับ ไม่ได้มัดให้ดู เป็นแบบนี้ ครับ นี่ครับ ครับ จะหลุด มาติดสติ๊กเกอร์ด้วยครับ ติดที่ปลาย ติดที่ปลายนะครับ เป็นสะท้อนแสงสติ๊กเกอร์ ครับ สีแดง ปลายหัวมัน นี่ ครับ ติดสองเปาะก็พอนะครับ ครับ ความยาวก็ เกือบเมตร ก็ เอาไว้เก็บ เก็บบ่วง ครับนี่ครับมัดยาง มัดไว้ทำไมครับ เอาไว้มาเก็บนี่ครับเก็บสายมันตึง ลวด เก็บให้ดูนะครับ อืมครับ นะครับ ตรงเรียบ ครับเรียบร้อย ก็ไปปัก ปักเป็นบ่วง